กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียน สนับสนุนโดยบัตรกดเงินสดยูเมพลัส ยาสีฟันซอลส์ เครื่องสำอางมาร์คอัพ บ้านและคอนโดโดยลลินพร็อพเพอร์ตี้ ปูนเสือ ไทยประกันชีวิต กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงฟิตเน่คอฟฟี่เซฟ
ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะรู้แล้วนะครับใครจะผ่านเข้าไปชิงอุทัยธานีมายืนรอด้วยคะแนน
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด คะแนน
ครับ
เริ่มจากคะแนนของน้องแอ้จากกาญจนบุรีก่อนนะครับคนสุดท้ายต้องการ เก้าหกแปด ขึ้นไป
ขึ้นไป
คะแนนของเธอก็คือ
เก้าหกแปดขึ้นไปนะ ดูนะเก้าร้อยหกสิบแปดเข้ารอบแน่นอนนะฮะตอนนี้
เก้าหกครับกรรมการมี หนึ่งพันคะแนนเต็ม
หกเก้า
เก้า
โอ้โหเก้า
โอ้โห โอ้โห เก้าร้อยแปดสิบหกครับ
เก้าร้อยแปดสิบหกคะแนนนะครับ
แปลว่า จังหวัดแรกที่ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศรองชิงแน่ๆแล้วนะครับกาญจนบุรีครับเข้าแล้วครับ
ครับ ใครจะได้เข้าไปชิงกับกาญจนบุรีนะครับน้องอันจากจังหวัดสงขลาคะแนนที่เธอต้องการคือเก้าร้อยแปดสิบห้า คะแนนที่เธอต้องการนะครับเก้าร้อยแปดสิบห้า ทำได้หรือไม่นะครับอุทัยธานีลุ้นด้วย เลขตัวหลังครับ ศูนย์ เก้า เก้า เก้าร้อยเก้าสิบคะแนนครับ เพราะฉะนั้นนะฮะจังหวัดที่ได้เข้าไปชิงอีกหนึ่งล้านจาก เอ เอส ครับก็คือจังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดสงขลาครับ
เริ่มการโหวตได้พิมพ์หนึ่งคะแนนจะเป็นของจังหวัดสงขลาพิมพ์สองคะแนนจะเป็นของจังหวัดกาญจนบุรีส่งมาที่
พิมพ์แล้วส่งมา
สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดหกหกหก ครับ
นะครับอังคารหน้าถ่ายทอดสดครับอีกหนึ่งล้านนะครับจากกิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าถ่ายทอดสดรอบชิงชนะเลิศแชมป์เจ้าสังเวียนระหว่างแชมป์สงขลาปะทะแชมป์กาญจนบุรี
ทั่วทั้งหมู่บ้านจังหวัดอำเภอตำบล
เป็นกำลังใจกับพวกเราลูกหลานชาวใต้อีกสักครั้งนะคะพิมพ์หนึ่งสงขลาค่ะ
แสงสุริยาจนลาเหลี่ยมโลก
ช่วยกันเชียร์ลูกหลานชาวกาญจนบุรีด้วยนะคะ พิมพ์สองจ้า
โหวตได้ตั้งแต่บัดนี้ สนุกกันมันหยดติ๋งนั่งรถผ่านพันกว่าโค้งก็มาถึงที่นี่จังหวัดแม่ฮ่องสอนกับกิจกรรมกิ๊กดู๋แคมปัสวันนี้เรามาร่วมสร้างความสนุกกันที่โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์แม่ฮ่องสอนนำสีสันความสุขโดยคุณเป็กกี้ และคุณดาว งานนี้สนุกกันทั้งโรงเรียนแถมอิ่มและยังมีของรางวัลกลับบ้าน และยังได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากนายอัครเดชวันชัยธนวงศ์นายกอบจแม่ฮ่องสอนอีกด้วย ปิดท้ายด้วยการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดีประพฤติดีและเป็นตัวอย่างที่ดีเพื่อเป็นคนดีในสังคมต่อไป
กิ๊กดู๋ สงครามเพลงเงินล้าน เป็นกำลังใจกับพวกเราลูกหลานชาวใต้อีกสักครั้งนะคะพิมพ์หนึ่งสงขลาค่ะ
ค่ะช่วยกันเชียร์ลูกหลานชาวกาญจนบุรีด้วยนะคะพิมพ์สองจ้า